วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระผู้พระราชทานกำเนิดแพทย์จุฬาณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ด้านหน้าอาคารอปรคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวัน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานมูลนิธิคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นายกสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬาลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์และนายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดลและพระราชทานเงินดังกล่าวแก่คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสโมสรนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดจำหน่ายเข็มที่ระลึกวันอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมทบมูลนิธิอานันทมหิดล จากนั้นประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึกวันอนันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มวันอนันทมหิดลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งกองทุนอานันทมหิดลขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์โดยมีพระราชดำริที่จะพระราชทานทุนให้นักศึกษาผู้มีความสามารถยอดเยี่ยมไปศึกษาต่อให้ถึงระดับความรู้ชั้นสูงสุดอย่างประเทศที่พัฒนาแล้วเพื่อนำความรู้มาพัฒนาประเทศชาติและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หลังจากนั้นได้จัดตั้งขึ้นเป็นมูลนิธิอนันทมหิดลเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสอง เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังบริเวณเชิงสะพานพระรามแปดเขตบางพลัดทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และของส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาคือ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระราชทานพระนามอานันทมหิดลอันมีความหมายว่าเป็นที่ยินดีของแผ่นดินเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีที่ทรงครองราชย์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของอาณาประชาราษฎร์โดยเฉพาะด้านการแพทย์และการสาธารณสุขจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประสบกนิกรในพื้นที่ต่างๆได้มีพระราชปรารภให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยสืบสานพระราชปณิธานพระราชบิดาจึงได้พระราชทานกำเนิดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยทรงเห็นว่าการผลิตแพทย์มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชนให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้จึงกำหนดให้ทุกวันที่ เก้า มิถุนายนเป็นวันอนันทมหิดลเพื่อน้อมรำลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนและประเทศชาติโดยเฉพาะวงการทางการแพทย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองเขตวัฒนาในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์อินทรทูตซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี หม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์อินทรทูตเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่วังเทเวศเป็นธิดาของหม่อมเจ้าอนันตนรชัยเทวกุลกับหม่อมเจ้าอภัสราภาเทวกุลมีพี่น้องรวมสี่คน หม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีและเข้าศึกษาหลักสูตรแม่บ้านการเรือนหรือ Finishing Course จากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วได้เข้าทำงานที่ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการจำกัดมหาชนซึ่งดำรงตำแหน่งสุดท้ายคือผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ หม่อมราชวงศ์ระยะทิพย์อินทรทูตสมรสกับนายคทาวุฒิอินทรทูตมีบุตรหนึ่งคน